ทุกคนรู้เปล่าว่าอาหารอีสานนะดูเหมือนทำง่ายนะ แต่ทำให้อร่อยเนี่ยยากมาก แล้ววันนี้กันมาเจออยู่ร้านหนึ่งชื่อว่าร้านแซ่บเศรษฐี และราคาเริ่มต้นแค่ สามสิบห้า บาท เหมาะกับเศรษฐกิจยุคนี้จริงๆ เป็นร้านส้มตำแฟรนไชส์ที่อยู่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นเมนูมีให้เลือกเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำข้าวผัดข้าวผัดกะเพราขอเริ่มด้วยส้มตำถาดก่อนเลยแล้วกัน น้ำปลาร้าเข้มข้น ต้องบอกว่าแซ่บจัดจ้านครบเครื่อง เครื่องเคียงจัดมาแบบแน่นๆ ทั้งหมูยอและขนมจีน ยิ่งกินพร้อมกันลงตัวสุดๆครับผม ขออนุญาตไปกันต่อกับเมนูปีกไก่ทอดราดด้วยน้ำจิ้มไก่ฉ่ำๆถึงเวลาต้องจัดไปทางตรงไม่ต้องอ้อม หรือใครอยากจะราดด้วยซอสน้ำปลาก็อร่อยไม่แพ้กันตำข้าวโพดเครื่องมาแบบครบๆแน่นๆกัดชอบที่ร้านนี้กุ้งแห้งให้แบบไม่อั้น น้ำส้มตำหวานๆเปรี้ยวๆเผ็ดกำลังดี ใครกินเผ็ดไม่เก่งแนะนำเมนูนี้ กินข้าวโพดกับกุ้งแห้งพร้อมกันบอกเลยว่าลงตัวสุดๆครับผม ทุกคนครับเมนูต่อไปกัดบอกเลยต้องสั่งนะครับถ้ามากินร้านนี้ กุ้งสดๆตัวขนาดพอดีกิน รสชาติเปรี้ยวๆเผ็ดๆกลมกล่อมดีจังเลย ถึงตอนนี้ถ้ามีเครื่องดื่มสีเหลืองมีฟองคงอร่อยฟินน่าดูข้าวผัดหมูเมนูนี้ดูเหมือนง่าย แต่ถ้าทำไม่ใช่ก็คือไม่ฟินเลยนะครับผัดมาได้หอมกลิ่นกระทะหมูนุ่มๆต้องขออนุญาตจัดไปคำใหญ่ๆทางตรงไม่ต้องอ้อมครับผม มาลองชิมได้ที่แซ่บเศรษฐี ส่วนใหญ่ร้านจะตั้งอยู่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นซีเจและโลตัสนะจ๊ะ ใครอยากกินสาขาไหน search อากูได้เลย แซ่บเศรษฐีร้านอาหารราคาดี ที่นั่งกว้างขวางและสะอาดสะอ้าน ลืมบอกไปครับว่าสาขาที่กันมากินคือสุขสวัสดิ์หกสิบสี่ และร้านเขาไม่ได้มีแค่หน้าเซเว่นอย่างเดียวนะ ในตลาดเขาก็มี